มีข่าวมาอีกแล้วค่ะเขาเป็นอุทาหรณ์ของคนที่สนใจลงทุนธุรกิจ
ค่ะ
ก็มีการชวนกันใน Facebook นะคะ เป็นธุรกิจเลี้ยงกุ้งเครฟิชคือฮิตมากเลยนะคุณสุชาดา
โอ้คิดมากเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบูมอย่างหนักนะคะทั้งเกษตรกรทั้งผู้ที่สนใจมือใหม่มือเก่าก็โหมไปลงทุนกันค่ะเพราะคิดว่าน่าจะได้กำไรงามนะคะเนื่องจากกิโลกรัมหนึ่งเนี่ยก็ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันค่ะปรากฏว่าพอกลายเป็นที่นิยมมากๆเข้ากลุ่มมิจฉาชีพหัวใสค่ะก็ไปหลอกผู้ที่สนใจหรือว่าเกษตรกรนะคะล่าสุดมีผู้เสียหายกว่าสิบรายรวมตัวการแจ้งความกับกองปราบเพราะถูกหลอกให้เพาะเลี้ยงกุ้งโดยอ้างว่าให้นำลูกกุ้งไปเพาะก่อนพอโตแล้วจะรับซื้อปรากฏว่าเงียบหายไปค่ะรับซื้อแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้น
ค่ะ
คุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยก็พาผู้เสียหายนะคะถูกหลอกให้เลี้ยงกุ้งก้ามแดงหรือว่าเครฟิชกว่าสิบรายเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นประธานสหพันธ์กุ้งก้ามแดงเนื้อหรือว่ากุ้งเครฟิชก็หลอกลวงให้ไปลงทุนเลี้ยงกุ้งพันนี้ผ่านทาง Facebook ผ่านทางกลุ่มของผู้เลี้ยงกุ้งค่ะอ้างว่าเอาไปเลี้ยงแล้วเดี๋ยวพอโตขึ้นเนี่ยจะรับคืนทั้งหมดในราคากิโลกรัมละสี่ร้อยบาทจนถึงเจ็ดร้อยบาทก็แล้วแต่ขนาดของกุ้งนะคะปรากฏว่ามีผู้ที่สนใจตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อค่ะต้องเสียเงินค่าสมัครขั้นต่ำเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้าเสีย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคือจะได้รับพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์กุ้งไปเลี้ยงแต่ปรากฏว่าก็เลี้ยงไประยะหนึ่งประคบประหงมกัน สี่ถึงหก เดือนกุ้งโตขึ้นแรกๆก็รับคืนรับคืนทีนึงเนี่ยก็รับครั้งสองครั้งจากนั้นก็เงียบหายไปติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะแล้วกุ้งที่รับคืนไปตั้งแต่ล็อตแรกๆนะคะก็ถูกนำไปวนหลอกลวงผู้เสียหายรายอื่นๆอีกทอดด้วยคุณนลินทร์
คือเขาหลอกกันเป็นขบวนการนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเปิดรับสมัครหัวหน้าสายมีแบบระดับอำเภอเสียค่าสมัคร สามหมื่น ระดับจังหวัดเสียค่าสมัคร ห้าหมื่น บาท ถ้าสามารถชวนคนอื่นมาได้นะคะ ก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าสมาชิกใหม่ที่เขาสมัครเข้ามา ก็มีคนหลงเชื่อเยอะแยะเลยค่ะ ผู้เสียหายคือไม่ต่ำกว่า สองพัน รายทั่วประเทศนะคะ มูลค่าความเสียหายรวมๆไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทคุณสุชาดา
เบื้องต้นทางกองปราบปรามก็แยกไปรับเรื่องและสอบปากคำผู้เสียหายนะคะในหลายพื้นที่หลายจังหวัดเลยค่ะทางพนักงานสอบสวนตอนนี้อยู่ระหว่างการนำเรื่องเสนอผู้บังคับบัญชาคาดว่าน่าจะรับคดีเอาไว้แล้วก็ส่งต่อให้กองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อรับดำเนินการต่อไปค่ะ
เอาง่ายๆนะคะคุณผู้ชมเวลามีใครมาชวนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวได้ค่าสมาชิกได้ผลตอบแทนจากการหาสมาชิกใหม่ตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่าถ้าผลตอบแทนมันมากเกินไปเนี่ยอย่าไปร่วมลงทุนเด็ดขาด
ค่ะ คือลูกมิจฉาชีพเนี่ยก็มาหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามค่ะก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ